นักธุรกิจวัดกันที่กำไรจบ นักธุรกิจวัดที่บรรทัดสุดท้าย ไม่ต้องมาอวดกันว่าฉันธุรกิจพันล้านร้อยล้านหมื่นล้านแสนล้าน ไม่ต้องมาอวด ผมพูดชัดเจน มีสองวิธีนะครับที่เป็นวิธีที่แย่ที่สุดในการตั้งราคาสินค้าของคุณนะครับถ้าคุณเป็น เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจ บอกได้เลยว่าจริงๆแล้ววิธีการคิดของคนที่มีสินค้าหรือตั้งราคาเนี่ยคิดผิดมากเลยมีสองวิธีที่เขาทำกันบ่อยๆแรกคือดูจากต้นทุนสินค้าใช่ไหมเขาเริ่มจากที่ต้นทุนสินค้าแล้วก็มานั่งคิดว่าโอเคฉันอยากจะได้มาจิ้นประมาณเท่านี้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปเสร็จแล้วก็บวกเข้าไปแต่เขาส่วนใหญ่จะลืมคิดว่า หนึ่ง ค่าใช้จ่ายที่เขาไม่เห็นมันจะงอกขึ้นมาอีกเพียบเลยแล้วข้อสอง จะมีคู่แข่งตามมาอีกแล้วก็คู่แข่งก็จะพยายามตัดราคาเขาไอ้เรื่องการตัดราคานี่มันทำให้ธุรกิจเจ๊งมาเยอะมากแล้วมันจะเป็นวงจรที่ไม่จบนะครับคุณจะเจอแบบนี้ตลอดชีวิตถ้าเรื่องการคิดราคาของคุณไม่ขาดโอเคไหมผมเป็นนักธุรกิจมานานแล้วก็เป็นเกินสิบปีแล้วนะครับคนส่วนใหญ่มองผมก็เป็นอาจารย์นะครับซึ่งผมก็ใช่เป็นอาจารย์แล้วสอนหลายๆเรื่องนะครับในเรื่องของการสร้างธุรกิจออนไลน์แล้วตัวผมเองเริ่มสร้างธุรกิจออนไลน์จากศูนย์เลยสร้างด้วยตัวเองด้วยนะไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจพ่อแม่ของผมแล้วก็ สร้างภายในสิบปีสร้างขึ้นมาเป็นมูลค่าเป็นพันล้านนะครับด้วยมือของตัวเองแล้ว โชคดีที่ออนไลน์มันเป็นอะไรที่โตเร็วแล้วก็เป็น อะไรที่มหัศจรรย์มากของยุคนี้นะครับเป็นเครื่องมือที่มหัศจรรย์และทรงพลังที่สุดของมนุษยชาติเลยนะครับที่ตั้งแต่ประวัติศาสตร์มาเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ออนไลน์ใช้อินเทอร์เน็ตในการที่จะแพร่กระจายการตลาดของเรานะครับข้อสองที่จะให้ก็คือคนส่วนใหญ่ตั้งราคาผิดเพราะว่าตั้งราคาด้วยการเปรียบเทียบ กับคู่แข่ง ตั้งราคาด้วยการเปรียบเทียบกับคู่แข่ง ข้อนี้พลาดเพราะอะไรคู่แข่งอ่ะพยายามจะตัดราคาคุณอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราไม่ได้เล่า ว่าสินค้าของเราแตกต่างยังไง แล้วเหนือกว่ายังไงแล้วทำไม คนต้องซื้อของของคุณคุณเชื่อไหมว่า เพื่อนผมมีหลายคนเป็นเจ้าของธุรกิจหลักหมื่นล้านยังตอบไม่ได้เลยว่าทำไมลูกค้าเขาต้องซื้อจากเขาแต่การที่เป็นเจ้าของธุรกิจหมื่นล้านพันล้านไม่ได้ว่าสำเร็จนะเพราะว่ากำไรเขาบางเฉียบ ปีนึงอาจจะขาดทุนด้วยซ้ำนักธุรกิจวัดกันที่กำไรจบ นักธุรกิจวัดที่บรรทัดสุดท้าย ไม่ต้องมาอวดกันว่าฉันธุรกิจพันล้านร้อยล้านหมื่นล้านพันแสนล้าน ไม่ต้องมาอวด ผมพูดชัดเจนวัดกันที่บรรทัดสุดท้ายคือหลังจากค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเหลือเท่าไหร่ นี่สำคัญที่สุด เวลาผมสอนเรื่องธุรกิจการคิดแบบธุรกิจออนไลน์แบบคิดธุรกิจสมัยใหม่เนี่ยผมสอนแบบคมมากผมเขียนสอนแบบคนที่ทำมาแล้วเองไม่ใช่คนที่รับเงินพ่อแม่มาไม่ได้คนที่รับเชื่อมต่อธุรกิจคนอื่นมาไม่ใช่เอ่อเป็นคนที่สร้างภาพสร้างภาพว่า ธุรกิจฉันผืนหมื่นล้านพันล้านแต่ ขาดทุน <laughs> แต่ส่วนใหญ่ไม่คนส่วนใหญ่ไม่พูดหรอกเขาไม่พูดว่าเขาขาดทุนแล้วเขาจะพูดคำว่า พนักงานฉันเป็นพันเป็นหมื่นเป็นอะไรแต่ว่าไม่สำคัญหรอกถ้าคุณขาดทุน ทุกอย่างวัดกันแค่นั้นเองมีคะแนนอยู่ตรงนั้นอันสุดท้ายเนี่ย เพราะฉะนั้นผมนะเวลาผมสอนผมจะสอนคอร์สธุรกิจคอร์สพรีเมียมของผมนะคอร์สใหม่ของผมชื่อว่า Marketing to the Super Rich การตลาดสู่กลุ่มมหาเศรษฐีหรือการตลาดสู่กลุ่มพรีเมียมนั่นเองนะครับ ผมจะสอนสิบเก้ากลยุทธ์ในการที่คุณจะชนะคู่แข่งแบบ Apple นะแบบ Apple แบบลอยลำสร้างราคายังไงก็ได้ราคานี่แพงกว่าคู่แข่งเสมอแต่คนก็ กระหน่ำซื้อปีที่แล้วปีสองห้าหกสามนะครับ Apple ขนาดเป็นปีโควิดนะ กำไรเพิ่มขึ้นยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขนาดเป็นปีโควิด นี่แหละผมต้องการสอนให้คุณเป็นแบบนั้นตัวผมเองก็เหมือนกันปีที่แล้วกำไรเพิ่มขึ้นกว่าปีก่อนๆนะครับประมาณสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ มันมหัศจรรย์มากผมจะสอนสิบเก้ากลยุทธ์แห่งการตั้งราคา ที่ถูกต้อง นะครับคนส่วนใหญ่ทั้งชีวิตไม่รู้เลย ทั้งชีวิตไม่รู้เลยคอร์สนี้มันเป็นอะไรที่คุ้มมากแล้วก็ ตั้งราคา ไว้ให้คุณคุ้มมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจผมจะสอน สด หรือว่าใครไม่อยากจะมาเจอกันสดนะครับก็มาเจอกันใน Zoom ก็ได้นะครับสำหรับ วี ไอ พี นะ วี ไอ พี รับแค่แปดคนคุณสามารถถามคำถามได้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท และถ้าเรียนออนไลน์ให้ราคาสำหรับคลิปนี้นะครับเรียนออนไลน์ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเรียนออนไลน์ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท มันคุ้มมากถ้าคุณไปเรียนเมืองนอกเรียน เอ็ม บี เอ อะไรต่างๆเนี่ย เขาไม่ได้สอนแบบนี้ด้วยซ้ำหลายที่นะหลายที่สอนอะไรที่มาใช้ในเมืองไทยไม่ได้ แล้วก็สอนอะไรจากที่มันมาจากหัวของ professor เองซึ่ง professor หรือศาสตราจารย์เองที่ไม่เคยจับต้อง ทำสร้างธุรกิจกับมือในประเทศไทย มาเจอกันครับ ตอนนี้เหลืออีกแค่สองที่นะครับสำหรับ วี ไอ พี หนึ่งแสนสามหมื่น บาทวันที่สามสิบและสามสิบเอ็ดเดือนมกราคมปีนี้นะครับหรือว่าอยากจะเรียนย้อนหลังใครยังมาไม่ทันเรียนย้อนหลังได้นะครับออนไลน์ ราคา สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจก็ ซี เอฟ คิดว่า ซี เอฟ หรือสนใจแต่ระวังมิจฉาชีพนะครับดีที่สุดทักเข้ามาใน inbox ของผมเลยอ่าแล้วเราจะกดลิงก์ไว้ให้นะครับช่วงนี้มีมิจฉาชีพเยอะมากมันจะทักไปหาคุณเองแล้วก็ถามว่าสนใจไหมจ่ายตังค์ให้ให้เขาแต่ก่อนจ่ายตังค์ให้ใครเช็คดีๆนะครับจะต้องเป็นบัญชี ของบริษัท Inspire Music แล้วก็เพจที่ถูกต้องก็คือเพจที่มีคนตามเกิน แปดแสน คือเพจของผมเองนะครับ ใครดูคลิปนี้ใน Youtube ใน ไอ จี หรือ TikTok นะครับ ก็ไปที่ ไลน์ แอดดีกว่านะครับ ไปทักทีมงานผมมาที่ ไลน์ แอด แอท บัณฑิต นะครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที เท่านั้นนะครับ โอเค ผมมั่นใจเลยว่าคอร์สนี้จะเปลี่ยน เอ่อ mindset ของทุกคน แล้วก็ทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สิบ เท่า อย่างน้อยนะครับ ตัวผมเองประสบแบบนั้นมาแล้ว เพราะถ้าคุณใช้ออนไลน์แล้วเขาคุณมีกลยุทธ์ในการตั้งราคาที่ถูกต้องเนี่ย มันจะทำให้ธุรกิจของคุณโตอย่างเร็วมาก เพราะฉะนั้นอย่าพลาดเรื่องนี้ เรื่องนี้มันทำให้ธุรกิจเจ๊ง การตั้งราคาผิดตั้งแต่แรก คุณไม่สามารถเอาต้นทุนคืนมาได้ แล้วทำให้คุณขาดทุน แต่มันก็คิดเปลี่ยนแค่ตัวเลขเท่านั้นเอง ผมมี สิบเก้า กลยุทธ์ ใช้แค่กลยุทธ์เดียวก็เปลี่ยนได้เลย ราคานี้ราคาเป็น Early Bird นะครับ ราคานี้อยู่ เป็นเวลาที่จำกัด โอเค ถ้างั้นเราเจอกันนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ